รุปแล้วใครเป็นทนายที่กกอกครับเออพูดถึงเรื่องกกอกเนี่ย นายชัยพลเนี่ยเขายังหาทนายไม่ได้ แต่ความเห็นผมส่วนตัวผมว่าคนอย่างนายชัยพลกับนางแตนเนี่ย เรื่องการหาทนายผมว่าเขาไม่มีปัญหาหรอก แต่เขาอยากจะได้ทนายดังๆอยากจะได้ทนายทางโซเชียล ทนายที่มีคนติดตามเยอะๆนะเพราะอะไร เพราะว่านายชัยพลก็ดังอยู่แล้วได้ทนายดัง นะรู้จักนักข่งนักข่าว เวลาไปขึ้นสงขึ้นศาลมันก็ไปไง มันก็ทำให้มันดังไปดังไปปุ๊บก็ขายของขายอะไรได้ง่าย นายชัยพลอยากจะขายสินค้าขายครีมขายอะไรมันก็ง่ายเป็นประโยชน์กับนายชัยพล เขาอยากจะได้คนดังๆถ้าถามผมนะ คราวนี้คนดังๆมันก็ต้อง มีเล่ห์มีเหลี่ยมธรรมดา มันคงไม่มีทนายความดังๆคนไหนแล้วจะไปรับว่าความฟรีให้กับนายชัยพล คุณเชื่อผมไม่มีคนดังมันมีต้นทุนมันมีราคา ทุกคนมันมีราคาหมดนะคนดังๆอ่ะถ้าจะไปรับทำคดีอะไรให้ใครไปทำคดีอย่างนายชัยพลก็ต้องเก็บตังค์ เขาต้องได้ประโยชน์ นะสิ่งแรกก็คือต้องได้ชื่อเสียงต้องได้แสง นะต้องสามารถได้ เอฟ ซี เพิ่มได้ช่อง YouTube เพิ่ม ความโด่งดังมากขึ้นอ่าอะไรคือเขาต้องมองเรื่องประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องชื่อเสียงความดังไม่มีหรอกทนายความคนคนไหนที่บอกว่าผมว่าความให้คุณลุงฟรีอะไรเนี่ยพวกนี้คือเรื่องการโกหกเท่านั้นเนี่ยอย่าไปเชื่อ ถ้าใครพูดอย่างนั้นก็อย่าไปเชื่อ นะไม่มีแล้วครับ นะแล้วก็เสร็จแล้วคนต่อมาคือนายอนันตชัยเขาไม่รับจ้างว่าความ นะก็เท่าที่ทราบจากลุงพลลุงพลเขาบอกเขาก็ยังไม่เคยเอ่อคิดจะว่าจ้าง นายอนันตชัยนะครับส่วนนายอนันตชัยก็ไม่รับว่าความก็แถลงข่าวกันไปแล้ว ก็ว่ากันไปครับทนายความในประเทศไทยมีเยอะแยะมากมายตั้งเจ็ดแปดหมื่นคน นายชัยพลจะจ้างใครอะไรก็ได้เยอะแยะไปถ้ามีเงินจ้างนะ จ้างใครก็ได้ไม่จำเป็นต้องมาเอาทนายทางโซเชียลอะไรไม่จำเป็นนะ ทนายความทั่วประเทศเจ็ดแปดหมื่นคนมีความรู้ความสามารถเหมือนกันไม่ว่ากรุงเทพหรือต่างจังหวัดเก่งเหมือนกันเท่ากัน นะครับคดีนายชัยพลจะแพ้หรือชนะอยู่ที่พยานหลักฐานในสำนวนศาล นะลองไปเปิดดูนะ วิอาญานะมาตราสองสองหก วิอาญาวิแพ่งมาตราแปดสิบสี่ การพิสูจน์ความจริงต้องอาศัยพยานหลักฐานในสำนวนศาล กฎหมายเขียนไว้ชัด นะเพราะฉะนั้น คดีนายชัยพลนางแตน จะแพ้ชนะอยู่ที่พยานหลักฐานไม่ได้เกี่ยวกับทนาย นะครับ ทนายไม่สามารถทำทำให้ดำเป็นขาวให้ขาวเป็นดำได้ พยานหลักฐานถ้ามันชัด ก็ติดคุก ถ้าพยานหลักฐานไม่มีข้อสงสัยนายชัยพลก็ชนะคดีก็มีแค่นั้นนะ เพราะฉะนั้นคดีนายชัยพลก็ไม่มีอะไรมันก็สร้างกระแสปั่นเข้าไป ช่อง YouTube ต่างๆก็ทำคอนเทนต์กันไปด่ากันไปด่ากันมานะเออก็แค่นั้นนะแล้วก็ขายครีมมั่งขายของขายอะไรกันไป นะถามว่าเนื้อหาสาระอะไรมีไม่มีนะครับอันนี้ก็เล่าให้ท่านฟังนะครับมีคนถามมาก็ตอบไป อำนาจเงินอยู่เหนือจรรยาบรรณวิชาชีพหรือไม่ก็บางคนก็มี นักกฎหมายบางคนก็เอาเงินมาก่อนจรรยาบรรณไม่ค่อยมี นะผิดก็ทำเป็นถูกถูกก็ทำเป็นผิดมันก็อาจจะมีบ้างทุกอาชีพนะ ผมขออนุญาตพูดกลางๆนะทุกคนนะ ทุกอาชีพ อืม พ่อไปค้ำประกันกองทุนผู้กู้ตายไม่ อะไรอะไรเป็นหนี้แทนจะทำไงต้องเจรจา เราเป็นผู้ค้ำประกันพอ ลูกหนี้ไม่มีตังค์จ่ายเราก็ต้องจ่ายแทนเพราะผู้ค้ำประกันก็มีหน้าที่ใช้หนี้แทนเมื่อลูกหนี้เบี้ยวไม่จ่ายหนี้แค่นี้เอง นะครับ อ่าจุกรู อืม ทำไมนายกไม่ลาออกสักที นะครับนะก็ต้องไปถามนายกว่าผมก็ไม่รู้ทำไมไม่ลาออก นะครับจุกรูจากเมลเบิร์นอ่าจากเมลเบิร์นประเทศออสเตรเลียให้กำลังใจอาจารย์เดชาขอบคุณครับ นะขอบคุณมากนะครับอืมอืม อืมตำรวจข่มขู่ผมจะอุ้มผมเอาผิดได้ไหมต้องมีหลักฐานก็เอาผิดได้ นะก็เป็นการปฏิบัติหน้าที่โดยไม่ชอบมีความผิดอ่ารู้หูโทษข่มขู่คุกคาม นะครับแต่ต้องมีหลักฐานนะเราไปบอกว่าตำรวจขู่จะอุ้มก็ต้องมีหลักฐานก็เหมือนที่บอกว่าตำรวจค้นบ้าน นะครับค้นแล้วขโมยเหล้าไปนะถ้าเป็นเรื่องจริงก็ติดคุกนะ นะครับเพราะการค้นบ้านค้นอะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีเหตุนะไม่ใช่อยู่ดีๆก็ไปค้นบ้านเขา นะครับนะแล้วเสร็จแล้วก็ค้นแล้วก็ไม่เจออะไรแล้วก็จบไปไม่ใช่นะไปฟ้องศาลเป็นคดีต่างหากได้ ฟ้องหนึ่งห้าเจ็ดก็ได้ถ้ากลั่นแกล้ง ตอนนี้ผมได้รับเรื่องร้องเรียนนะครับก็มีตำรวจเนี่ยไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายจับ เอ้ยไม่ใช่ออกหมายค้นพอค้นบ้านเสร็จแล้วก็เรียกไปเคลียร์ไปอะไรเงี้ย เรียกไปตบทรัพย์ อัจฉริยะเขาก็พูดนะ เขาก็บอกว่ามีคนไปร้องเรียนอัจฉริยะ ตำรวจไปค้นบ้านพอค้นเสร็จไม่เจออะไรแล้วก็มีการเรียกไป นะแล้วเรียกไปตบทรัพย์ไม่รู้ตำรวจที่ไหนยังไงนะ นะครับเพราะฉะนั้นตำรวจที่มีพฤติกรรมแบบนี้นะไปค้นบ้านเขาแล้วไม่มีความผิดไม่อะไรเนี่ยใครได้รับความเสียหายก็ไปฟ้องหนึ่งห้าเจ็ด นะแล้วก็ไปฟ้องเรียกค่าเสียหายจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติได้ทางแพ่ง นะครับถ้าถ้าสมมุติว่ากลั่นแกล้งนะ แต่ถ้าเขาทำตามหน้าที่ก็อย่าไปทำอะไรเขา แต่ถ้ากลั่นแกล้งตบทรัพย์ต้องเอาให้หนัก อืมนะครับ อืม แชร์แล้วครับคุณจิจิอ่านะครับขอบคุณครับเข้ามาแล้วก็ชวนแชร์นะ เพื่อนเอาเงินไปนานแล้วไม่จ่ายอยากออกทีวีครับโอ้ไม่ได้ครับ ออกทีวีไม่ได้ครับ นะครับเป็นการหมิ่นประมาทนะอืม ผมเกิดเหตุการณ์คล้ายลุงหมาย นะครับนะที่โดนเจ้ามือหวยเมียรองผู้กำกับโกงเงินไปแสนกว่าบาทไม่จ่ายเงินแจ้งความแล้วศาลตัดสินให้เสียค่าปรับทั้งคู่อยากถามว่าทนายว่าผมจะทำยังไงถึงจะได้เงินคืน นะครับคือหนี้การพนันเนี่ยไม่ก่อให้เกิดหนี้ก็ฟ้องร้องทางแพ่งไม่ได้ นะครับผมก็ทำได้แค่นี้ทำอะไรไม่ได้ครับ นะฮะเออเดี๋ยวนี้คนแทงหวยใต้ดินเนี่ยพอไม่พอไม่ถูกก็พอถูกแล้วไม่ได้ตังค์ก็ไปแจ้งความกันเยอะแล้วคนไม่กลัวแล้ว <coughs> ก็ปรับหนึ่งพันบ้างพันห้าบ้างนะ น้องผมตายมาสามปีแล้ว ยังไม่ได้ยังไม่ได้รับอะไร อะไรผลตรวจจากโรงพยาบาลและโรงพักสภ.เมืองสุราษฎร์อะไรเนี่ย เออถ้าอะไรมันไม่ไม่คืบหน้าก็ส่งรายละเอียดมาได้หรือมาพบผมได้นะถ้าไม่คืบหน้านะ นะครับเอารายละเอียดมาเดี๋ยวผมช่วยประสานให้ ร้านขายมือถือในในเฟซ บอก iPhone ราคา พันเก้าร้อย อืม นะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะส่งแบบไหนมาให้อันนี้ก็เป็นการหลอกลวงประชาชนนะ นะครับหลอกลวงประชาชนถ้าไม่ใช่หลอกลวงประชาชนก็อาจจะมีความผิดเกี่ยวเรื่องกฎหมายการค้าคือเดี๋ยวนี้ การขายของทางออนไลน์หลอกลวงประชาชนเยอะแยะมากมายต้องระวังนะครับระวังหน่อย อืมรักษาอุบัติเหตุ แล้วตายเคลมประกัน บอกไม่ใช่อุบัติเหตุอ้าว อันนี้เราก็ต้องไปร้องเรียนที่คปภ.นะครับนะครับ ไฟแนนซ์ขู่แจ้งข้อหายักยอกไม่มีหรอกครับ แสดงว่าน่าจะเป็นพวกที่รับจ้างทวงหนี้มากกว่า อัดคลิปไว้แล้วก็ไปแจ้งความได้เลยดำเนินคดีนะ นะเอ่อ นะครับ กฎหมายยาเสพติดอ่อนต่อไปพ่อค้าคนเสพคงเต็มบ้านเต็มเมืองก็ ก็อาจจะเป็นไปได้และอาจจะเป็นไปไม่ได้ก็แล้วแต่รัฐบาลถ้าถ้าถ้าจริงจังก็ไม่มีอะไร เขาเน้นเน้นยึดทรัพย์เป็นหลักนะกฎหมายใหม่นะ บริษัทประกัน ตามข่าวไม่จ่ายเงินผู้เสียหาย สามพัน กว่าคนแบบนี้ออกทีวีได้ไหมได้ครับเอารายละเอียดมาเลย มาเลยครับมาหาผมได้เลยนะครับนะ สามพัน กว่าคนอืม ผิดนัดค่างวดสามงวดมายึดรถ แล้วต้องจ่ายค่าส่วนต่างไหม ก็ถ้าเขาบอกกล่าว เลิกสัญญาชอบ แล้วเรา แล้วเราโดนยึดรถไปก็ต้องรับผิดชอบส่วนต่างนะครับอืม จับ YouTube อะไร ขอบคุณข่าวสารดีๆครับขอบคุณครับแชร์แล้วครับอืม อืม